แต่ละคนก็
ใครมั่งเนี่ย
ลีลาไม่แพ้กันนะครับเอาดูหน่อยนี่เห็นไหมมีคนโคบเต็มเลยที่เห็นนั่นคือไม่ใช่ตัวจริงนะอันนั้นพี่แจ๊ดใช่ไหม
เออ พี่แจ๊ด
พี่แจ๊ดสปุกดิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยวนะลาบูบูก็ยังขอเป็นเหรอ
ขอครบด้วยเพราะว่ามันมีบางจังหวะที่น้องหญิงเนี่ยเขายิงฟันแล้วคนก็บอกว่าเอ้ยอันนี้เหมือนน้องลาบูบูชัดเจนนะครับอย่างพี่แจ๊ดชวนชื่นไม่พลาด
เออ ลาบูบู
<laughs> พี่แจ๊ดชวนชื่นโค้ดซีนเด็ดเลยคือตอนรักษาแล้วพี่ต้องยิงธนู
ฟิต
แล้วก็มีเสียง
แล้วทำแบบนั้นเลยเหรอ
พี่แจ๊ดทำด้วยเอออยากรู้ว่าเหมือนท่านพี่เหมือนน้องหญิงขนาดไหนอ่ะคุณผู้ชมชวนดูพร้อมกันเลยครับ
พี่ วันนี้ให้
ตั้งหลักบิ๊กโจ๊กมาเยอะเลยเจอ
ไม่
เออ
น้องหญิงท่านพี่
ลองให้น้องหญิงท่านพี่ไปจับบิ๊กโจ๊กดูไหมล่ะ
ลอง เออให้
พี่อะ
มีมีดวงวิญญาณหรือ
บิ๊กโจ๊ก ไปปรึกษาดู
ให้ท่านอยู่สงบสงบ
อ๋อค่ะ
เพื่ออาจจะโดนวิญญาณยุคไหนมากดทับดวงชะตา
ฟึดฟึด
มีแนวคิดที่ดีมาก
เออ
เดี๋ยวถามท่านก่อน
ค่ะ
พักครู่เดียวฮะช่วงหน้ามีเรื่องของแก๊งทวงหนี้ไอ้นี่โหดจริงแก๊งทวงหนี้ขยี้แก๊งทวงหนี้ด้วยกันเองมาเป็นกลุ่มหนุ่มๆลุมกระทืบฮะและกระทืบไม่พอเอามีดฟันหัวแบกขนาดแฟนยกมือไหว้ขอนะ
อืม
ยังฟันเลือดสาดเต็มบ้าน
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ร่วมกับ partner จัดดวลวงสวิงเยาวชน ช้าง Thailand Junior Golf Circuit ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบ เฟ้นหานักกอล์ฟเยาวชนจากทั่วประเทศเข้าแข่งขันในรอบ International Championship ดวลวงสวิงนักกอล์ฟต่างประเทศกลางเดือนสิงหาคมนี้ ช้าง Thailand Junior Golf Circuit สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกสนามที่ ห้า จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ณ สนามอัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่ ทำการแข่งขันแบบ stroke play สามสิบหก หลุม แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม รุ่น ทั้งเพศชายและหญิง ซึ่งผลการแข่งขันมีดังนี้ รุ่น Junior อายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี ประเภทชาย ชนะเลิศ โจลู ประเภทหญิง ชนะเลิศ กัลยา พรสกุลไพศาล รุ่น Super Junior อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี ประเภทชาย ชนะเลิศ สุพนัชชัย อมรอนันตพัฒน์ ประเภทหญิง ชนะเลิศ ซอฮยองเบก รุ่น Special Class อายุระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ปี ประเภทชาย ชนะเลิศ เควินรามัน ประเภทหญิง ชนะเลิศ แก้มพวง เกตละหง นอกจากนี้น้องๆในรุ่น Super Junior และ Special Class ที่อยู่ใน top ranking ทั้งชายและหญิงจะได้รับรางวัลสุดพิเศษ ในการเข้าร่วมอบรมพัฒนาทักษะกอล์ฟในหลักสูตรของโครงการ ช้าง Thailand Junior Golf Clinic ทำการฝึกสอนโดยโค้ชชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทย ที่จะนำความรู้และประสบการณ์ จากเวทีระดับโลก มาอบรมให้กับนักกอล์ฟเยาวชนไทย และจะทำการคัดเลือกเยาวชนฝีมือดี ยี่สิบหก คนสุดท้าย จะได้เข้าอบรมกับโปรเชน พีกินเลสพี ในช้าง Thailand Junior Golf Final Camp โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับการแข่งขันกอล์ฟเยาวชน ช้าง Thailand Junior Golf Circuit สองพันยี่สิบสี่ ครั้งต่อไป จะทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกสนามที่ หก แข่งขันวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ที่สนามกอล์ฟพาโนรามากอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ จังหวัดนครราชสีมา สนใจสมัครเข้าแข่งขัน ติดต่อที่คุณธัญญา โทร ศูนย์หกสี่ หกเก้าแปด เจ็ดห้าสี่หนึ่ง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดตามข่าวสารและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ช้างกอล์ฟคลับ
เอาน้องคนเนี้ยไปใช้คะแนนเท่ายอดซื้อลด สิบเปอร์เซ็นต์ได้ปะ
ไม่ได้ ต้องวัตสัน เฉพาะสมาชิกวัตสันค่ะ ใช้คะแนนเท่ายอดซื้อ ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์และยังมี หนึ่งแถมหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
บ้านปัญหาเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้นวัตกรรมก่อสร้างจะพื้นหรือถนน ผนัง หลังคา ดาดฟ้า โครงสร้าง ใช้จระเข้ร่วมกันช่วยปกป้องทั้งบ้าน ซื้อได้ทุกที่ที่มีป้ายจระเข้ช็อป
ยาหม่องตราถ้วยทอง ใช้บรรเทา อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆ ได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง ด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า ห้าสิบ เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน หนึ่ง ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
Let's go with the bang bang, jamming with the bang bang, studying with the bang bang, flying with the bang bang, only with bang bang. สี่ความอร่อยทั้งฟินทั้งฟัน oh yeah let's go with the bang bang.
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัด มีสารสกัดจากใบแปะก๊วย และวิตามิน บี สิบสอง เฮโมวิตแอคทีฟวันละเม็ด
คิว พี มายองเนส และสลัดครีม Half Series ลดไขมันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะกี่เมนูโปรด ก็บีบไปเลย บีบอร่อยได้ทุกเมนู คิว พี มายองเนส และสลัดครีม Half Series
ใหม่ดาวนี่คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะไม่ได้ แต่คุณลองใช้ดาวนี่การ์เด้นบลูมได้ ด้วยเทคโนโลยี anti-dust ช่วยปกป้องเสื้อผ้าจากฝุ่นมลภาวะ ให้คุณสดชื่นได้ทั้งวัน
ต้องดาวนี่การ์เด้นบลูม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
ใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็คหอมกำลังโดน คั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ อื มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
Popular Eco Car Yaris Ativ และ Yaris จะสายไหนก็ป๊อป Let's pop together พร้อมข้อเสนอพิเศษให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
พวกเรา ควรออกกำลังกายเป็นประจำ
กินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่
เสริมด้วย
ไม่เอาละ
โปรทิว่าแบล็กซีด
จัดหนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด ไม่สิ เพราะย่าใช้
แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น สิบ เท่า ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
รอมา เก้า ปี มาทีเก้าอารมณ์ ความป่วนครั้งใหม่เหมือนก้าวเข้าสู่วัยรุ่น อารมณ์ยิ่งพุ่งพล่าน พบกับภาคต่อแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนหลงรัก Inside Out สอง วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
สนับสนุนโดย Amado Face Golden ยี่สิบสี่ เค Ginseng Mask Bucket มาสก์สีทองมาเป็นถัง ยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรค แอลกอฮอล์แอลซอฟตราเสือดาว ฉลากสีฟ้า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง คุณภาพคุ้มค่ามาตรฐานดีชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่าย ปุ้มปุ้ยปลาราดพริกสูตรใหม่ สูตรน้ำตาลน้อย อร่อยชัวร์ ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Air Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
แปดโมงยี่สิบห้านาทีกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์อุกอาจในพื้นที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมหนุ่มคนนึงเนี่ยจู่ๆเจอกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คนบุกเข้ามาแล้วฟันหัวเลือดสาดนะครับคุณผู้ชมอาการนี่ค่อนข้างฉกรรจ์เลยทีเดียวนะฮะแล้วตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นใครพอตรวจสอบกลับไปอ้าวหนึ่งในนั้นเป็นอดีตลูกพี่ที่เคยมาจ้างเขาไปเก็บเงินกู้นอกระบบครับ
อีกวันหนึ่งได้ไหมเล่า
ตีสี่เดี๋ยวย่าตื่นมาทำให้นะ
เออหรือว่าถ้าเกิดตีสี่นี้ไม่ทันก็อีกวันหนึ่งเดี๋ยวย่า
เออ
ได้ไหม
ทำให้เดี๋ยวย่าเอาไปส่งให้ที่โรงเรียนหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
อืม
เออเจรจาบอกเขาด้วยเหตุผลดีกว่าค่ะ
อืม
ประชดประชันกันแบบนี้ไม่ช่วยอะไรเลยโอ้แล้วน้องวัยนี้ทำจริงด้วยนะ
ใช่
ครับ
อืม
พอพูดถึงเรื่องของกินเออข้าวไข่เจียว
อืม
ชอ
กินได้ทุกวัน
บ
เด็ด
จริงคุณผู้ชมมันเป็นเมนูพื้นฐานจริงๆนะยิ่งเวลาแบบฝนตกนะโอ้โหไข่เจียวเนี่ยเพื่อนยากเลยไม่ต้องออกไปไหนนะอยากสั่งง่ายๆรีบกินรีบไปแต่ล่าสุดที่พวกพี่กินกันข้าวไข่เจียวไข่กระจึงหนึ่งข้าวกระจึงหนึ่ง
อืม เออ
เท่าไหร่
อ๋อห้าหกสิบได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
สามห้า ฟองเดียวไม่ไม่ใส่หมูสับ
อ๋อ
เอ้าเดี๋ยวนี้เท่าไหร่
เออ
เออถ้าไปกินตามร้านแบบในใน food court อย่างเงี้ย
โอ้เป็นร้อยเป็นร้อยมี
เออเหรอแต่พี่กิ้งยังนึกถึงร้านไอ้เนี่ยแบบไข่เจียวยี่สิบอ่ะ
เออ
ก็ใช่ไง
ที่เขาตั้งโต๊ะอย่างนั้นอ่ะเป็น
ถนน
ใช่ไหม
รถอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวสารเนี่ยถูกจะตาย
เครื่องเยอะๆใช่ไหมแล้วก็กวน
ใช่แล้วตีใส่แก้วแล้วก็เท
กู
ๆแต่
อ่ะ
นี่หิวเลย
นั้นไข่ฟองเดียว
เออแล้วก็แบบมีเครื่องเคียงเป็นน้ำพริกกะปิให้หน่อยนะ
เออ
ก็อร่อยแล้ว
โอ้ยแซ่บเลยคุณผู้ชมแต่ถามคุณผู้ชมหน่อยว่าข้าวไข่เจียวไอ้อย่างกล่องเนี่ยให้เท่าไหร่
เออ ครับ ไหนไข่เจียว
อันไหนก่อน
เขาเอาซอสราดมาไง
อันนี้คือไข่เจียวนะฮะ
อ๋อซอสมะเขือเทศถม
เออ
อ๋อนิดเดียว
ไว้
เอาซอสโปะมา
น่าจะ
สุดยอดเลยค่ะพี่เนี่ยแล้วยิ่งเวลามีโทรศัพท์นะเปิดแอปข่าวอรุณอมรินทร์นะมัน
ครับ
เป๊ะเลย
อืม
มันชัดเป๊ะเลย
ครับเอาวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมก่อนจากกันไปวันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตื่นเช้ามาเนี่ยได้ดูกันหรือยังกับ เอ็ม วี เพลง Rockstar ของน้องลิซ่าเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการแล้วตอนนี้พี่วันเข้าไปดูนะโอ้โห
สะบัด
ที่เยาวราชใช่ป่ะ
ใช
แค่ไม่กี่
่
ไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปนะเปิดมาแป๊บเดียวตอนนี้ยอดทะลุสองล้านห้าแสนวิวไปแล้ว
พี่กิ้งขอไปฝึกโคฟก่อนนะ
เอออันนี้ถ่ายทำที่เยาวราชแล้วมีฉากในเยาวราชเยอะมากสัญลักษณ์ของไทยปรากฏอยู่ใน เอ็ม วี ของน้องเต็มไปหมดเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมซอฟต์พาวเวอร์ของจริง
ใช่
ทั่วโลกกำลังได้เห็นนะครับว่า Rockstar ที่น้องลิซ่าเนี่ยเปลี่ยนเขาเรียกว่าบุคลิกตัวเองเลยนะเออจากสาวเคป๊อปมาเป็นร็อกสตาร์ระดับโลกแบบนี้เป็นยังไงร่วมประกาศศักดาพร้อมกันกับ
ค่ะ
เอ็ม วี ของน้องลิซ่าเพลง Rockstar ส่งท้ายวันนี้ส่วนเราสามคนลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมท่านไหนแวะไปงาน
บ้านและ
บ้านและสวนเจอ
และสวน
สวน
เราตอน สิบเอ็ดโมงตรงได้วันนี้ที่ Impact เมืองทองธานีด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ